ทำด้านแฟชั่นถ่ายแบบแล้วหน้าเราดำการรักษาด้วยการเลเซอร์
ผิวบางลงและแสบ แล้วพอไปออกแดดหน้าสู้แดดไม่ไหว
แสบ ไม่ไหวไหมพี่แจงค่ะอายุห้าสิบสองปีเป็นฝ้ามาแล้วห้าปีฝ้าก็จะเริ่มที่โหนกแก้มสองข้างทำด้านแฟชั่นถ่ายแบบแล้วหน้าเราดำหมดความมั่นใจคิดว่าเอ้ยเราต้องเริ่มต้นรักษาอย่างจริงจังส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการรักษาด้วยการเลเซอร์ก็ทำไปหลายครั้งอะค่ะมันยิ่งกลับมาเข้มขึ้นแล้วเวลาเราออกแดดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าผิวเราแสบแสบร้อนๆนะคะก็พยายามหาหลายๆที่จนมาเจอที่นี่อะค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของการรักษาฝ้าในปัจจุบันก็คือการทำเลเซอร์ทำให้หลายคนผิวบางลงและแสบ แล้วพอไปออกแดดหน้าสู้แดดไม่ไหว
แสบ ไม่ไหว
ซึ่งเราจึงเน้นการรักษาฝ้าแบบที่ไม่ใช้ความร้อน ไม่เจ็บ แล้วก็ไม่ใช้เลเซอร์นะคะ ไม่ต้องพักหน้านาน เราก็จะเน้นการปรับปรุงคุณภาพผิวนะคะ จากภายในทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์ดูแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
หน้าชุ่มชื้นขึ้นไม่ต้องแบบหลบแดดอะไรเยอะไม่ได้แสบผิวเหมือนที่รักษาด้วยเลเซอร์รู้สึกว่าแข็งแรงมากขึ้นพอมันเริ่มจางลงแล้วก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้นน้องทักว่าดีนะดีขึ้นเลยเห็นความแตกต่างได้เยอะมากถ้ารู้สึกว่าผิวแห้งหรือไม่แนะนำที่เป็นเลเซอร์แต่อยากให้มาที่นี่เพราะที่นี่ไม่ทำให้ผิวบางลงให้เต็มสิบเพราะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นจากฝ้าที่เคยเป็นอยู่ที่นี่แน่นอนค่ะตอบโจทย์
ยิ้มรับผิวใหม่กับ ChulaDoctor ด้วย SMAPS เซลล์ซ่อมเซลล์แบบ Ultra Premium Quality ChulaDoctor Wellness.